1 เราจะเข้าใจความรักมากขึ้น เมื่อครั้งหนึ่งเราเคยมีและสูญเสียมันไป 2 เวลาเราชอบใครให้บอกเขาไป จะทำให้เขามีความรู้สึกดีๆกับเรา 3 เราลองก้มหน้าไปนานๆสักพัก เงยหน้าขึ้นมอง มองไปรอบๆ ถ้าคุณสบตาใครแปลว่าเขาคนนั้นแอบมองคุณอยู่ 4 คนเราจะคุยกับใครได้ไม่เกิน 4 เดือน ถ้าเกิน 4 เดือนแปลว่าคือความรัก 5 คนที่เลิกกันแต่ยังเป็นเพื่อนกันได้ แปลว่าทั้งคู่ยังรักกันหรือก็ไม่เคยรักกันเลย 6 ถ้าคุณโมโห หรือหงุดหงิดง่ายกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แปลว่าคุณต้องการความรัก 7 นักจิตวิทยากล่าว